แอปเปิ้ลหลากสีหลากประโยชน์ สีเขียวช่วยควบคุมน้ำหนัก สีแดงช่วยระบายป้องกันท้องผูก สีเหลืองช่วยบำรุงสายตา สีชมพูช่วยป้องกันเลือดออกตามไรฟัน เนยต้องการลดความอ้วน ควรกินแอปเปิ้ลสีอะไร สีเขียว ต่อไปดีกว่าต่อไป
อืมอ่านให้หมดเล่มเลยนะ
ฮะ
อ่านให้หมดเล่มเลยนะ
โอเค การอ่านออกเสียงข้อความ โรงเรียนปิดเทอมวันวิภาดาพักผ่อนอยู่ที่บ้านทุกวันเธอชอบใช้โทรศัพท์มือถือของแม่เล่นเกมตลอดเวลา บางครั้งก็ดูการ์ตูนและฟังเพลงสลับกันโดยไม่ฟังคำเตือนอันตรายต่อสายตาที่เกิดจากการแจ้งหรือ
จ้อง จ้อง
จ้องหรือเพ่ง
เพ่ง
เพ่งที่จอเป็นเวลานานๆ ยังคงปฏิบัติเหมือนเดิมกระทั่งมีอาการผิดปกติเริ่มรู้สึกปวดตา น้ำตาไหลทำให้ดวงตา
พร่า
เทา
พร่า
ภาพ
พอรออาพราพระเอกพร่า
ภาพมู
พร่ามัว
ภาพมัว เมื่อไปหาหมอได้รับคำแนะนำให้งดใช้โทรศัพท์มือถือจนกว่าดวงตาจะเป็นปกติ นิทานชีวิตน้ำตาลตอนเช้าปะ
ประ
ประก็อวย
อืม
ปะกรวดจังหวัด ขอบคุณตำรวจ เดี๋ยวนี้ศึกษาชมพู่กระโปรง
กระ
กระ
กระโปรง
โปรง
อืม
ความสูง ผัดกะเพรา
อืม
ซีอิ๊วกลานงาน
กรานงาน
กลานงาน ธรรมดาสบายนกอีนกอินทรีร้องเพลง
ร้อง
ร้องร้องเพลง การอ่านออกเสียงประโยค หมอตรวจคนไข้ที่มีอาการตัวร้อน